อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันที่สิบนะคะ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้นะคะ มารีวิวรถนะคะ ก่อนจะส่งลูกค้าจังหวัดอุบล คันนี้เป็นระบบสตาร์ทกุญแจนะคะ ระบบไฟครบ นี่นะคะ กระบะไม้นะคะ เปิดได้สามด้านนะคะ กระบะไม้ทำใหม่นะคะ ระบบสตาร์ทกุญแจใส่ให้ลูกค้านะคะ คันนี้นะคะ ราคาเฉพาะโครง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเพิ่มเติมระบบไฟนะคะ ก็เป็นราคานี้เลย แหนบสองชั้นนะคะ รถมือสองนะคะ คันนี้เป็นรถมือสองนะ วันนี้เราก็ใส่เครื่องนะคะ เทระบบให้ลูกค้านะคะ ก่อนจะส่งนะคะ ทำตะแกรงใส่ให้ลูกค้านะคะ นะคะ คันนี้ก็เป็นห้าเกียร์นะคะ หกเกียร์ถอยนะคะ ห้าเกียร์ หกเกียร์ถอยนะคะ
ระบบไฟได้สตาร์ท
นี่ก็รอบคันก็ประมาณนี้เลย
มีเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
อ่า เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะคะ
อ่าอันนี้ไฟรี
ไฟรี
อันนี้ไฟสูงไฟต่ำ
ไฟสูง อ่า
ไฟเบรกอะไรครบหมดเลย
อ่านะคะ ก็จะประมาณนี้เลย คันนี้เป็นรถมือสองนะคะ แล้วก็มาบิ้วใหม่นะคะ บิ้วใหม่ทำสีนะคะ ให้ลูกค้านะคะ กระบะเปิดได้สามด้านนะคะ เป็น อ่า คัสซีเหล็กรางน้ำหน้าสี่นะคะ มีแบตเตอรี่มือสองแถมให้นะคะ ราคานี้ แล้วก็เป็นแหนบนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ กระบะไม้ทำใหม่นะคะ แล้วก็นี่นะคะ ระบบไฟใส่บังฝุ่นนะคะ แถมกระจกแถมบังฝุ่นให้ลูกค้าทั้งหมดนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าก็จองไว้นะคะ กับทางร้านนะคะ แล้วก็
จองไว้แต่เดือนตุลา
ค่ะ จองไว้ตั้งแต่เดือนตุลานะคะ ลูกค้าขับจากอุบลนะคะ มาดูรถนะคะ แล้ววันนี้ก็เดือนนี้ก็ลูกค้าก็นัดจะส่งนะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวจะส่งให้ลูกค้านะคะ นะคะสวยๆเลย นะคะ ก็ขัดอะไรทำสีให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มารีวิวให้ลูกค้านะคะ เบื้องต้นนะคะ ก่อนส่งจะส่ง
เปิดเปิดได้สามด้าน
อ่ะลืมเปิดใช่ไหมอ่ะเปิดสามได้สามเปิดได้สามด้านนะคะ เหมือนทุกคลิปเลยนะคะ ทำให้เปิดได้สามด้านทุกคันนะคะ
เปิดได้หมดซ้ายขวา
นะคะ
ซ้ายขวาหน้าหลังได้หมด
อืมสวย
กระบะยาวสองเมตรห้าสิบ
ๆค่ะ
กว้างเมตรหกสิบ
กว้างเมตรหกสิบนะคะ ยาวสองเมตรห้าสิบนะคะ
ยาวสองเมตร
อันนี้ก็จะไม่ติดพื้นเลยนะคะ เปิดแล้วก็ค่อยๆขับทยอยเอามันเอาอะไรขึ้นได้เลยนะคะ
ความสูงจากพื้นเก้าสิบเซน
อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวนัดวันส่งลูกค้าอีกทีนะคะ วันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ลูกค้าดูอีกทีค่ะ สวัสดีค่ะ